สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับ BCM Channel นะครับ ในเกม FC24 นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับมาเป็นคลิปสบายๆนะครับเป็นคลิปไร้สาระมั่งนะครับผม ก็ที่พูดอย่างนี้ก็คือคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับผมการกดท่าดีใจนะครับมาขนขิงกันสักหน่อยครับวันนี้ ก่อนอื่นนะครับการกดท่าดีใจนะครับอย่างที่เราทุกคนเห็นนะครับมันจะมีพวกท่าเอกลักษณ์ต่างๆของนักเตะนะครับพวกโรนัลโดใช่ไหมครับแรดฟอร์ดนะครับ โมซาลาห์ฮาแลนด์เอ็มบัปเป้พวกนี้นะครับเขาจะมีท่าที่เป็นท่าเอกลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งในแต่ละท่ามันก็มีวิธีการกดของมันนะครับ ใช้ปุ่มอะไรบ้างในการกดนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัว gameplay กันเลยครับผม
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
ก่อน อื่นนะครับที่ผม ยกตัวอย่างทีม
A warm welcome.
อัลนัสเซอร์ที่เป็น โรนัลโดนะครับ
I'm Derek Ray on the commentary gantry and delighted to be joined as always by Stuart Robson.
ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าโร นัลโดนั้นมีท่าเอกลักษณ์เยอะมากนะครับ ท่าเอกลักษณ์
And what we have coming up for you is live action from the Pro League.
ของโรนัลโดก็มีหลายท่าใช่ไหมครับไม่ว่า จะเป็นท่า กระโดด
It's Al Nassr and they face Al Ittihad.
นะครับ สะบัดแขนไปด้านหลังใช่ไหมครับ
Thanks, Derek.
เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม
Well, both managers will be reminded.
Intense pressure, and he's broken free. And a goal! Another one! Two in quick succession.
นี่ครับอีกท่าหนึ่งครับของโรนัล โดครับ
No wonder they're celebrating.
นี่จะเรียกว่าเป็นท่าเอกลักษณ์นะครับ ก็คือเป็นแปะมือซ้ายแปะมือขวานะครับแล้วกระโดด เย่นะครับกับเพื่อนนี่ก็คือท่าเอกลักษณ์นะครับโรนัลโดจะมีท่าเอกลักษณ์อยู่ 2-3 ท่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะครับแล้วผมจะบอกว่ากดยังไงนะครับสำหรับท่าเอกลักษณ์ ก็ต้องบอกว่าการกดท่าเอกลักษณ์นะครับ
2-0 is how it stands.
กดปุ่มเหมือนกันนะครับแต่ว่าการแสดงของนักเตะ
Ronaldo.
นั้นมัน
Oh, in with a chance. And he's only gone and made it a hat-trick.
ขึ้น อยู่กับตัวนักเตะเองนะครับว่าคนนั้นจะมีท่าเอกลักษณ์ยังไงนี่ครับอันนี้ก็ท่าเอกลักษณ์ที่2ของโรนัลโดนะครับผม
Absolutely unplayable today. What a performance.
การกดปุ่มท่าเอกลักษณ์นะครับ ให้ก่อนอื่นนะครับเวลาเรายิงเข้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับให้ใช้อนาล็อกนะครับที่บังคับทิศทางนะครับหรืออนาล็อกด้าน ซ้ายมือของ
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
เรานะครับ ควบคุมให้นัก เตะ วิ่งออกไป
He looked so confident, didn't he? That's a cool finish.
ด้านนอกกรอบนะครับ หรือทิศทางตรงกันข้ามก็ได้นะครับอย่าให้มันวิ่งเข้าไปดีใจในประตูนะครับส่วนมากมันจะวิ่งเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดปุ่มนะครับท่าเอกลักษณ์ก่อนนะครับ ให้กด ปุ่ม
Is this going to be a thrashing?
L2 2 ครั้งนะครับแล้วก็ตามด้วย
3-0 now.
X 2 ครั้งนะครับ นี่คือท่าเอกลักษณ์นะครับ ที่ผมบอกว่าท่าเอกลักษณ์ก็คือมันจะเป็นท่าประจำตัวของนักเตะคนนั้นนะครับ
Ronaldo. 4-0.
ผมจะพยายามให้โรนัลโดยิงนะครับเพราะว่าโรนัล โด มีท่าเอกลักษณ์เยอะมากนะครับ
And he's made headway. There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
นี่ครับ อีกท่าหนึ่งครับ นี่ก็คือท่าพัก ผ่อนครับที่
Well, just look how exposed the keeper is.
ตอนอยู่กับแมนยูนะครับโรนัลโดเองก็จะทำท่านี้
He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say.
ใช่ไหมครับ โรนัลโด3ท่าแล้วนะครับเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้3ท่านะครับ นี่นะครับ ท่าเอกลักษณ์ของเขาครับ
Anderson Talisca. Oh, yes! It's gone in! And now a chance for Them to revel in the moment.
นี่ก็อีกท่าหนึ่งนะครับ เหมือนจะดีใจนะครับ เหมือนจะเป็นการพักผ่อนใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้เขาก็จะกระโดดเป็นเอามือแปะอกแทนนะครับ นี่ก็เป็นท่าเอกลักษณ์อีกท่าหนึ่งนะครับ ซึ่งโรนัลโดนั้นที่ ตามที่ผมบอกก็คือเขาจะมีท่าเอกลักษณ์เยอะมากนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูการกดท่าของโรนัลโดโดยที่ ให้คนอื่น ทำท่าของโรนัลโดนะครับ ว่าเราจะกดปุ่มไหนนะครับผม
Well, he successfully got past him. A goal! He's dispatched it, much to the sheer delight of the fans.
นี่ครับท่าโรนัลโดครับ ท่าโรนัลโดท่านี้นะครับ ใครก็กดได้นะครับ โดยการยิงเสร็จแล้วนะครับ ยิงเข้าเสร็จแล้วให้กดปุ่มควบคุมทิศทางเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม R1 1 ครั้ง แล้วตามด้วย O 1 ครั้งนะครับ มันก็จะเป็นท่าของโรนัลโดนะครับ
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
ท่านี้ใครก็ทำได้นะครับผม ไม่จำเป็น
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
เฉพาะโรนัลโดนะครับ ท่าดีใจท่านี้
What an emphatic finish that is.
ใครก็ทำได้นะครับผม R1 1 ครั้งแล้วตามด้วยปุ่มวงกลมหรือปุ่ม O นะครับผม
The fans are shouting, shoot! And this time it's in! Fabulous goal! And just look at the celebrations.
นี่ก็ท่าเต้นอีกท่าหนึ่งที่กวนประสาทเหมือนกันครับ กด L2 กับสี่เหลี่ยมนะครับ
Well, it's a very
ผมจำไม่ ได้ว่าท่านี้เป็นท่า
but his movement was really good.
เอกลักษณ์ ของใครนะครับ
He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
ท่า แปะมือแล้ว โชว์ การ เหมือนกับ เต้นนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นท่าของใครนะครับ เหมือนเต้นยั่วประสาทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ที่ผมพูดถึงก็คือเอาไว้เกรียน <laughs> เอาไว้ขนขิงนะครับผม สำหรับสายปั่นนะครับ
Possession opportunity it is. And a goal! There he is at the double. They just can't subdue him.
ท่านี้ท่าแรดฟอร์ดนะครับผม จี้กระหมองจี้กระหมองนะครับ <laughs> ท่าแรดฟอร์ดนะครับกดโดยการกด L2 นะครับ ตามด้วย สี่เหลี่ยม 2 ครั้งนะครับ
Well, as you can see, they finish this really easily. They don't give the keeper a chance, do they?
L2 ตาม ด้วยสี่เหลี่ยม 2 ครั้งนะครับเป็นท่าของแรชชี่นะครับ
That's a good goal.
ฤดูกาลนี้จะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ มาดูในเกมแทนแล้วกัน <laughs> โอเคครับ ท่าแรดฟอร์ด L2 ตามด้วยสี่เหลี่ยม 2 ครั้งนะครับผม
3 minutes added on at the end. And in with a real chance. And a goal to delight the fans. Just what they were hoping for.
นี่ท่าฮาแลนด์นะครับผม ก็ R1 ตามด้วยสี่เหลี่ยม 2 ครั้งนะครับ ท่านั่ง สมาธินะครับ
Well, let's take another look, and you have to say the defending is so poor.
ของ ไอ้จอมมารนะครับ
That's far too easy.
ฮาแลนด์นะครับผม
The keeper had no chance there.
การกดท่าดีใจของฮาแลนด์ก็คือ R1 ตามด้วยสี่เหลี่ยม 2 ครั้งนะครับ
Defence. Oh, might be. A goal! He's dispatched it, much to the sheer delight of the fans.
And it's teed up for Ronaldo. Oh, yes, a goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
นี่ก็ท่าบับ เบ้นะครับผมท่าบับเบ้ ก็ L2 ตามด้วย O นะครับ
Well, as you can see, he gave the keeper no chance there.
L2 ตามด้วย O 2 ครั้งนะ ครับ
He looked so confident, didn't he? That's a cool finish.
L2 ตามด้วย O 2 ครั้งเป็นท่าของ ท่านประธานนะครับ
Second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
ก็สำหรับท่าดีใจทั้งหมดนะครับ ก็ต้องสรุปอย่างนี้เลยนะครับ คือปุ่มพื้น
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper.
ฐานที่กด ในการแสดงความดีใจก็คือ
He makes a good save to start with, but where are his defenders following in?
สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม O นะครับ ส่วน X นั้นถ้า กดเดี่ยวๆ
Instead, it's the attacker who's alert.
เลยเป็นกด skip นะ
He gets to the ball first, and it's a good finish.
ครับ แต่ถ้า X เนี่ย เราจะกดก็ต่อเมื่อมีกดพวก L1 L2 นะครับ หรือ R1 R2 ร่วมนะครับ แล้วกดปุ่ม X มันถึงจะเป็นการแสดงท่าดีใจนะครับผม ก็ เรา
20 minutes to go.
สามารถกดผสมกันได้นะครับ แต่ ที่สำคัญนะครับเราต้องกดปุ่มอนาล็อกทิศทางนะครับ
Well, they've lost the ball.
ไม่ให้ตัวนักเตะเองไปแสดงท่าดีใจท่า อื่นก่อนที่เราจะกำหนดนะ
Trying to really get at the opposition here.
ครับ ก็คือต้องพยายามควบคุมเขาก่อนนะครับ เวลามันยิงเสร็จแล้วนะครับ
On by the crowd.
บางจังหวะมันวิ่งเข้าไปเตะบอลซ้ำในประตูนะครับ ก็คือมันจะแสดงอัตโนมัตินะครับ
Can they convert?
ถ้าเรากดไว้ก่อนหน้านั้น มันก็จะไม่วิ่งเข้าไปนะครับ
Well, he hit it with authority.
แล้วก็ให้เรากดปุ่มที่เราอยากจะใช้ท่าดีใจ
Close.
ต่างๆ นั้นลองดูนะครับผม ก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับ พวกท่าผสมนะครับ ก็จะมีพวก L1 R R1 L2 R2 พวกนี้นะครับ ที่เราต้องกดเสริมเข้าไปนะครับ ก็ลองไปกดเล่นดูนะครับ ในแต่ละตัวนะครับของนักเตะก็จะมีท่าแตกต่างกันไปนะครับ โดยเฉพาะท่าเอกลักษณ์นะครับ ผมบอกว่าท่าเอกลักษณ์เนี่ย ก็อย่าลืมเลยนะครับ L2 2 ครั้ง แล้วตามด้วย
Benzema.
X 2 ครั้งนะครับ
Jota.
มันจะเป็นท่าเอกลักษณ์ของนักเตะคนนั้น
It is a decent-looking attack here.
เลยนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ผม
Well, he passed the power test.
คลิปนี้ก็ขำๆน่าจะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
Shame about the accuracy.
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม